ความหวังเดียวในใจโอมคือการได้พบหน้าพ่อที่พลัดพรากตั้งแต่เด็ก แต่หวังนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันปะปนกับความกลัว หากวันหนึ่งเขาได้พบพ่อจริงๆ คำตอบอาจไม่ใช่การกอด แต่คือการปฏิเสธ เพราะเขาเข้าใจดี หากพ่อถูกมองว่ามีลูกขี้คุก ก็คงเจ็บไม่ต่างจากสายตาที่สาดมายังลูกของเขา ที่ถูกมองว่ามีพ่อขี้คุก แต่ถึงอย่างนั้นคุก แปด ปีกับอิสรภาพที่ได้แต่ฝันถึงในวันนี้ อย่างน้อยๆในฐานะลูกคนหนึ่ง ก็ขอแค่ได้ฝันนะครับ
เมื่อวานทำอะไรอยู่ ได้ยินเสียงประกาศของผบ.ว่าใครอยากตามหาญาติ เราทำอะไรอยู่
เมื่อวานนั่งรอขึ้นห้องครับ
อ๋อ นั่งรอขึ้นเรือนนอน หอนอนน่ะเหรอ
ครับ
อืม ได้ยินว่าไงอะ
ว่า ผบ.ประกาศว่าใครต้องการที่จะตามหาญาติที่ไม่เคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ผมก็เลย เหมือนได้รับโอกาส
เหรอ
ว่าอยากจะตามหาพ่ออยู่แล้ว
อยากตามหาพ่อ เหรอครับ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ตอนนั้นผมเกิดมาไม่เจอพ่อเลยครับ ก็ถามแม่ ทีแรกแม่ก็ยังไม่ได้บอกอะไร พออยู่สักระยะหนึ่งผมโตขึ้นมาอีกหน่อย แม่ก็ให้รายละเอียดมาว่าพ่อเคยไปอยู่ที่สุพรรณ แม่ก็เป็นคนสุพรรณ
อ๋อ ล แล้วเราอะ
ผมเป็นคนผมเกิดที่สุพรรณครับ
เกิดที่สุพรรณ แต่มาโตที่อ่างทอง
ด้วยการใช้ชีวิตพี่ ผมว่าได้ครอบครัวที่อ่างทอง
อ๋อ
แยกครอบครัวจากแม่มา
ครับ
ก็มาอยู่กับแฟน
อืม แยกจากแม่มาที่สุพรรณ
ที่ที่สุพรรณครับ
อ๋อ แล้วก็มาอยู่ที่อ่างทอง มาโตที่อ่างทอง
ครับ แม่ก็ได้ให้รายละเอียดมา
<chuckles> ให้ประมาณนี้
บอกว่าพ่อเคยทำงานที่สุพรรณ
อืม
เคยเป็นช่างทำปูนปลาสเตอร์เงี้ยพี่
ช่างทำปูนเหรอครับ
ครับที่เอาไว้ติดตามผนังบ้านคนรวยครับ
อืม อ้อ ๆ ๆ
แล้วผมก็ไปถามนายจ้างของพ่อผม
อ๋อ ไปตามเจอนู่นเลยเหรอ?
ครับ นายจ้างเขาบอกว่า เมื่อก่อนพ่อเป็นลูกน้องที่นี่จริง แต่ตอนนี้เขาได้กลับไปอยู่ที่จังหวัดตากแล้ว
ที่อะไรนะ เขาไปอยู่ที่ไหนนะ
จังหวัดตากครับพี่
จังหวัดตาก
พ่อเป็นคนจังหวัดตากครับ พ่อได้กลับไปอยู่จังหวัดตากแล้ว เลิกจากทำงานที่นั่นแล้ว
ครับ
ผมก็เลยไม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตำบลอะไร
เหรอ
รู้เพียงว่าเขาอยู่อำเภอแม่สอด และ
อ๋อ เป็นคนแม่สอดด้วย
และ ครับ
ครับ
และผมด้วยความที่แม่ก็จน
จนขนาดไหน
ไม่มีบ้านเลย
ไม่มีบ้านเลย
เกิดมาก็ไม่มีบ้านแล้วพี่
อ๋อ
แม่มีพี่น้องทั้งหมด ประมาณเก้าคนพี่ บ้านมีที่แค่สองไร่
อืม
ก็แบ่งกัน แม่ผมไม่ได้ที่บ้าน แต่ได้เป็นเงินมาเงินก้อน ก็เลยไปเช่าบ้านอยู่
อืม
แม่ก็ได้แฟนใหม่ พอโตปุ๊บผมก็แยกออกมาอยู่คนเดียว
ครับ แต่แม่เป็นคนสุพรรณ
แม่เป็นคนสุพรรณ
พ่อเป็นคนตาก
ครับ
พ่อแค่มาทำงานที่สุพรรณแล้วมาเจอกับแม่อะไรเงี้ยนะอืม
ครับ ครับ
แล้วเราเริ่มรู้ตอนไหนว่า โอ๊ย ไม่มีพ่อนะ เอาพ่อหายไปจากชีวิตตอนไหนอะไรเงี้ยครับผม
ก็ ประมาณห้าขวบเนี่ยครับ
ห้าหกขวบเหรอ
ผมก็ลองถามแม่ดูว่าพ่อไปไหน
เหรอ ทำไมถึงเกิดคำถามนี้มาอยู่ดีๆ
ก็เวลาวันพ่อไงครับ เราไปโรงเรียนเงี้ย เขามีวันพ่อวันอะไรกัน
อืม
ผมไม่มีพ่อไป เพราะว่าวันพ่อหรือวันแม่ผมยังไม่ไปเลย แม่ผมเขายังไม่ไปเลย ผมก็เลยน้อยใจอย่างงี้ ผมก็เลยถาม แล้วเมื่อแม่ไม่ไปผมก็จะถามหาพ่อ อะไรประมาณนี้
ไม่มีใครไปเลยวันวันแม่ไหว้ใคร
ไม่มีใคร วันแม่ไหว้ครูครับ
วันพ่อไหว้ใคร
ไหว้ครูครับ
เหรอ เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็น้อยใจอยู่ครับ แต่ว่าเราเข้าใจ แกต้องทำงานทำอะไรอย่างนี้
อืม กลับไปบอกกับแม่ไหม กับญาติไหม ทำไมไม่ไปบ้างอะน้อยใจจังอะไรเงี้ย
ไม่เคยพูดครับ
เหรอ
เราเข้าใจเหตุผลคนโต
แล้วเราอยู่จุดไหนของในงานวันพ่อวันแม่นั้น
จุดเหรอพี่ ก็ในโรงเรียนอย่างเดียวเลยพี่ถ้าความรู้สึก
ก็อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ เหรอ
ครับ กลับมาบ้านก็เฉยๆพี่ เพราะเราไม่มี เราอยู่กับความชิน
อืม เราก็แค่โตมากับคุณแม่
ครับ
เลยใช่ไหม
ครับ
ก็โตมากับคุณแม่แฟนใหม่ของแม่
ครับ
ครอบครัวใหม่ของแม่
ครับ
เลย แล้วก็พอ พอเรามีแฟนเองก็ย้ายมาอยู่ที่อ่างทอง
เราแยก ครับ
อืม มันทำให้ในมุมของหัวใจของเด็กคนหนึ่ง หัวใจของโอมตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันแตกสลายไหมที่ครอบครัวเราไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่น
ถามว่า แตกสลายไหม มันก็ไม่เชิงอะพี่ เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
เหรอ
ผมไปถามนายจ้างของพ่อผม เขาบอกว่าพ่อเราอะเคยตามหาเราแล้ว
ครับ อ๋อ
ตอนที่เราคลอดออกมา คือมันอย่างงี้พี่ ตอนที่แม่ท้อง ท้องได้สองเดือน เขาเลิกกัน
อ๋อ
และตอนคลอดพ่อเขามาตาม เขาจะไปอยู่ด้วย ตอนนั้นแม่นายจ้างเล่าให้ฟัง
อืมๆ
แล้วแม่พาหนี ย้ายบ้านหนี
อ๋อ
เขาเลยหาไม่เจอ พลัดพรากกันตรงนั้น
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสผมจะตามหาอยู่
แล้วนายจ้างเป็นใครทำไมรู้รู้เรื่องราวครอบครัวเราดีจัง
เพราะว่านายจ้างตอนนั้น นายจ้างเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่พ่อผมอยู่กับเขา เขาป่วยเขาเดินไม่ได้
เออ
แล้วเขาได้พ่อผมคอยอุ้ม ไปเข้าห้องน้ำไปทำภารกิจส่วนตัวอะไรอย่างนี้คือตอนนั้นเขาได้พ่อผม
อ๋อ
ในการเคลื่อนย้ายเขาก็เลยรักพ่อผม
ก็เลยสนิทกัน
ครับแล้วก็ ตอนนั้นผมก็ถามว่าเขาเคยไปไหมเขาบอกว่าปีหนึ่งเขาจะไปหนึ่งครั้ง ผมก็รอว่าเขาจะไปเมื่อไหร่เขาก็ยังไม่ไปไม่พูดอะไรเขาบอกผมมาแค่นั้น
อืม อืม
ความหวังที่ได้แต่รอข่าวคราวจากนายจ้างของพ่อ มันกินเวลาเนิ่นนานจนกระทั่งผลกรรมของความคึกคะนอง พาเข้ามาอยู่ในเรือนจำ นี่คงเป็นการรอคอยที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ หากต้องคิดต่อไปว่าในวันที่ได้รับอิสรภาพ โอมอาจไม่มีโอกาสได้กอดพ่อ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นลูกที่มีประวัติอยู่หลังกำแพงสูง
ก็มีสองแง่สองง่ามนี่ ว่าทำไมตั้งนานเราไม่ไปตามหาแต่จริงๆแล้วผมพยายามแล้ว
อืม
ผมเคยไปไปทักเฟซไปหารายการอื่น
อืม
เขาเงียบไป
อืม
เงียบไปผมก็ไม่ได้ใส่ใจเลย เพราะว่า เขาอาจจะไม่ไม่พร้อมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา แล้วก็เราก็ถามนายจ้างแม่พ่อแล้ว เราก็ได้ข้อมูลมา แต่เราไม่มีเงิน
จะไปหา
ไม่มีเงินพอและตอนนั้นเรายังเด็ก เราไม่รู้จะไปยังไง
ครับ
เราไปไม่เป็น
ข้อมูลที่บอกพี่ก็คือคุณพ่อชื่อเล่นชื่อ ฮะ อ๋อ อายุประมาณเท่าไหร่
ตอนที่เขา เขาได้กับแม่ผมแล้ว แม่ผมท้องตอนนั้นเขาอายุยี่สิบห้าปี ตอนที่เขาเลิกกันตอนนี้ผมอายุยี่สิบเจ็ดปี
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
ห้าสิบสองปีครับประมาณนี้
เป็นคนตากนะ
เป็นคนจังหวัดตาก
อำอ๋อแม่อำเภอแม่สอด
อำเภอแม่สอด
ตำบล
น่าจะไม่ละมาดนะครับ
ตำบลแม่ละมาดรู้ได้ยังไงเนี่ย
ก็ถามนายจ้างครับเขาบอกมาแค่นี้
อ๋อนายจ้างชื่ออะไรนายจ้างอยู่ที่ไหน
นายจ้างผมไม่รู้จักชื่อแต่ผมรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ตรงไหนอะ
อยู่ตรงข้ามวัดวังว่าครับ
ตรงข้ามวัด
อำเภอศรีประจัน
อำเภอศรีประจันสุพรรณบุรี
ครับ วัดวังว่าอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นถนนเอเชียใหญ่ เยื้อง เยื้องกับซุ้มทางเข้าวัด
เยื้องกับซุ้มทางเข้าวัดเลยเป็นทางเข้าบ้านของนายจ้าง
เป็นเขาอยู่ที่ถนนเลยครับ
อ๋อ
ทางตรงนั้นจะเข้าไป วัด วัดโพครับ
อืม
ตอนนี้ผมไปนั้นเขายังทำอยู่ทำเกี่ยวกับพวกปูนพวกปั้นรูปเสือปั้น อะไรอยู่
อื ม
ตามที่เขาบอก
ครับ
แต่ตอนหลังผมไปอีกเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่ม
เหรอ แต่เขาก็เต็มใจและยินดีบอก
เต็มใจบอกครับ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงเหรอ เจ๊อะไรไม่รู้
เจ๊อะไรไม่รู้ครับ
เหรอ แล้วไปถูกได้ยังไงอะ
แม่เล่าให้ฟังครับว่าพ่อเคยทำงานนี่ แต่แม่บอกบอกแค่นั้น
อ๋อ ถ้าพ่อรู้ว่าเราอยู่จุดนี้กลัวพ่อรับไม่ได้ไหมครับ
ก็กลัวอยู่แล้วครับ กลัวอยู่แล้ว
คำว่าพ่อของเรา
เพราะขนาด เราเป็นพ่อ เรายัง สงสารลูกเลย ว่าทำไมเราไปทำอย่างนี้ ลูกจะคิดยังไงลูกต้องโดนเพื่อนล้ออยู่แล้วพี่พ่อขี้คุกพ่อติดคุกอะไรประมาณนี้ผมผมอยู่ในใจผมตลอด แต่ผมก็ พยายาม ไม่ให้ลูกคิดไปอย่างนั้น แต่มันก็ได้แค่คิดพี่ ลูกเราใช้ชีวิตข้างนอกเราอยู่ข้างใน เราต้องรับสภาพ
อยากฝากอะไรไปถึงคุณพ่อก่อนไหมถ้าสมมุติว่าเขามีชีวิตแล้วเขายังเจออยากเจอเรา
ก็อยากให้ มาหาผมสักครั้งหนึ่ง ไม่ได้ต้องการอะไรเขา ผมแค่อยากอยากกอดเขาอยากกราบเขาสักครั้งหนึ่ง หรือถ้ามีโอกาสออกไปผมจะบวชให้ สักครั้งหนึ่ง แค่นั้นแหละพี่
พี่ได้รับความหวังไว้แต่ไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าปลายทางของการตามหาครั้งนี้จะลงเอยด้วยรอยยิ้มหรือความผิดหวัง แต่สิ่งที่แน่นอนคือโอมจะได้รู้คำตอบสักครั้งหนึ่งในชีวิต คำตอบที่รอคอยไปกับบทเรียนราคาแพงหลังแดนที่ไร้เสรีแห่งนี้นะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาน ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้